จากความเดิมจากตอนที่แล้วพม่าได้บุกไทย ตอนนี้ประเทศไทย ก็ได้จะปลดปล่อยประเทศลาว กำลังจะปลดปล่อย ประเทศไทยก็กำลังจะปลดปล่อยประเทศลาว ทำให้ตอนนี้เกิดขบวนการปลดปล่อยประเทศลาว ตอนนี้ประเทศลาวก็ได้เอกราช แต่ว่าก็มีบางส่วนที่ไทยเก็บเอาไว้เป็นของตนเอง ทำให้ตอนนี้ไทยนั้นได้ฟอร์มสยาม และตอนนี้ประเทศลาวก็ได้ทำการบุกเวียดนาม เพราะว่าจะยึดพื้นที่คืน ส่วนเวียดนามก็ได้บุกลาว เพราะว่าลาวบุกเวียดนาม และตอนนี้ลาวก็บุกไปอีก และตอนนี้ก็ได้เกิดการเจรจาสันติภาพกันขึ้น ทำให้สงครามระหว่างลาวกับเวียดนามได้จบลง
กะทิมีป่ะกะทิอร่อยดีมีป่ะ
อืม
และตอนนี้ไทย
อันน้อยอะไรอย่าง
ก็ได้บุกมาเลเซีย
อย่าง
ตอนนี้ไทยก็ได้บุกมาเลเซีย ทำให้มาเลเซียนั้นยังไม่ได้ทันตั้งตัว ทำให้มาเลเซียนั้นประกาศยอมแพ้ ไทยก็ได้พื้นที่ไป
ทำอะไรกินละขนม
นี่แกงหยวกครับ
ตัดมาทางฝั่งเกาหลี จีนนั้นได้
ไม่แกงพวกนี้
จะให้เกาหลีเหนือนั้นได้โจมตีเกาหลีใต้ เพราะว่าถูกจีนชวนให้บุกเกาหลีใต้
ใส่ถุงเกินเกิน
ตอนนี้เกาหลีใต้ก็เหลือนิดเดียว แต่เกาหลีใต้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ทำให้เกาหลีใต้นั้นกำลังจะบุกไปได้ ไม่สามารถยึดกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้คืนได้ และหลังจากนั้นก็ได้มุ่งหน้ายึดไปอีก แล้วก็ได้ยึดไปอีก ยึดกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ และเกาหลีก็เกือบจะรวมเป็นหนึ่งได้แล้ว และเกาหลีสามารถรวมเป็นหนึ่งได้
เป็นอะไรประเทศอะไร
ส่วนประเทศจีนนั้นตอนนี้กำลังโดนสหรัฐประณาม แต่จีนก็ยังไม่สนไปบุกมองโกเลีย และมองโกเลียนั้นไม่ได้ทันตั้งตัว และกองกำลังมองโกเลียก็มีแค่นิดเดียว ทำให้มองโกเลียถูกล้อม
แข็งสิบบาท
และมองโกเลียก็ได้ประกาศยอมแพ้
น้ำแข็งสิบบาท
ทำให้มองโกเลียกลายเป็นของจีนอย่างบริบูรณ์ และตอนนี้จีนก็พยายาม
มีที่ช่อง
จะคิดว่าจะไปบุกประเทศอะไร ส่วนทางญี่ปุ่นนั้น ญี่ปุ่น มีแผนจะไปยึดไต้หวัน ทำให้ญี่ปุ่นได้บุกไต้หวัน และไต้หวันก็ได้กลายเป็นของญี่ปุ่น ต่อมาญี่ปุ่นก็ได้บุกเกาหลี
ไม่กินน้ำแข็งก็ไม่สะใจ นี่ยังแช่ไว้
และญี่ปุ่นก็ได้บุกบุกบุกเกาหลี ทำให้เกาหลี นั้นอ่อนแออย่างมาก ตอนนั้นเกาหลียังไม่ได้ทันตั้งตัว เกาหลีสามารถรวบรวมกำลังพลของเกาหลี ได้ ทำให้เกาหลีได้โต้กับญี่ปุ่น และญี่ปุ่นก็ได้โดนล้อม แต่ญี่ปุ่นก็สามารถตั้งตัวได้แล้วก็บุก ต่อ และญี่ปุ่น ก็กำลัง และญี่ปุ่นก็ได้ยึดกรุงโซล และเกาหลีก็ได้ไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่กรุงเปียงยาง และเปียงยางก็แตก ทำให้เกาหลีนั้นต่อสู้ในสถานะไม่มีเมืองหลวง และเกาหลีก็ได้กลายเป็นของญี่ปุ่นโดยปริยาย และและญี่ปุ่นก็ได้ บุกประเทศจีน แต่จีนนั้นได้ตั้งตัวทัน ทำให้ญี่ปุ่นนั้น โดนล้อมที่คาบสมุทรเหลียวตง และญี่ปุ่นก็แพ้ที่คาบสมุทรคาบสมุทรเหลียวตง และญี่ปุ่นและจีนก็ได้ เจรจาสันติภาพกัน ตัดมาทางฝั่งรัสเซีย ตัดมาทางฝั่งรัสเซีย รัสเซียนั้น ได้บุก บุกยูเครนแล้วก็ได้ทำการยกพลขึ้นบก ได้สำเร็จ และยูเครนในตอนนี้ ก็กำลัง จัดรวบรวมกองพลทหารของตนเอง และรัสเซียก็ได้บุกยูเครนต่อ จนยูเครนนั้นสามารถรวบรวมกองกำลังของตนเองได้ และเอากองกำลังของตนเองมาบุก แต่ก็บุกไม่สำเร็จ แต่ยูเครนนั้นได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ส่วนประเทศรัสเซียนั้น ก็บุกยูเครนต่อ และทางเบลารุส นั้นก็ได้ช่วยรัสเซียโดยการบุกยูเครน และเบลารุสก็สามารถบุกยูเครนได้ ทำให้ตอนนี้ยูเครนนั้นอ่อนแอเป็นอย่างมาก รัสเซียก็เลยจะเชื่อมแนว และรัสเซียก็เชื่อมแนวสำเร็จ ทำให้รัสเซียนั้นสามารถบุกยูเครนได้ และยูเครนก็ได้ประกาศยอมแพ้ ถึงแม้ตนจะต้องตกอยู่ภายใต้รัสเซียก็ตาม ตัดมาทางฝั่งของสหราชอาณาจักร อังกฤษนั้น ก็จะมีแผน บุกไอซ์แลนด์เพื่อที่จะ รวม ไอซ์แลนด์ให้ และ และอังกฤษก็ได้ขู่ไอซ์แลนด์ และไอซ์แลนด์ก็ได้ยอมจำนนต่ออังกฤษ ตัดมาทางฝั่งสเปน สเปนนั้นก็ได้บุกประเทศ ต่างๆ เป็นประเทศเล็กๆ และก็ได้ บุกเอ่อประเทศ นี้ด้วย และก็ได้บุกประเทศเอ็มนี่ด้วย และก็บุกไปอีก สเปนก็จะบุกไปอีก บุกไปเรื่อยๆ แต่ประเทศนี้ ก็ได้รวบรวมกองทหาร และสามารถที่จะโต้กับสเปนได้ ส่วนสเปนก็รวบรวมกองทหาร หารได้สำเร็จ และก็จะมุ่งหน้าไปบุกต่อ และสเปนก็ได้ล้อมกองกำลังของประเทศนี้ <coughs> และประเทศนี้ก็ได้ยอมจำนนต่อสเปน ตัดมาทางฝั่งเยอรมัน เยอรมันนั้น จะได้ทำการผนวกออสเตรีย และทางเยอรมันนั้น ก็ได้ทำการ บุกประเทศเชโกสโลวาเกีย และก็ได้บุกได้สำเร็จ และเยอรมันนั้น ก็ได้บุกประเทศนี้ ซึ่งประเทศนี้ ก็ได้ยอมจำนน ซึ่งทำให้ประเทศนี้กลายเป็นเมืองขึ้น ของเยอรมัน และเยอรมัน ก็ได้บุกโปแลนด์ ทำให้โปแลนด์ในตอนนี้ได้ยอมจำนนต่อเยอรมัน และเยอรมันก็ได้สถาปนาอาณาจักรไลท์ที่สี่ จบ แต่ยังไม่บริบูรณ์ จบ part นี้จบลงแล้ว